บทที่18พรมิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวเมสุตังเอกังสเมยังพระขวาวาสาวัตทิยังวิหรารติเชตะวะเนอนาถปินทิกัสสะอารามตะตะโคพระขาวาวิขูอมันเตสิพิขัวติพระทันเตติเตพิกูพระขาวัตโตปจจโสสุงพระขาวาเอตตะท้โวจะเมตตายะพิขเวเจโตวิวติยาอเสวิตายะพาวิตายะพระหุดีกตายะ ยาณีกตตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตตายะสุสะมารถายะเอกาทศานิสังสาปติกังขากตเมเอกาทัสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชติหน้าปาปกกงสุปินางปสสติมนุษา์นังปิโยโหติอามนุษา์นังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอากิวาวิสังวาสทังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวโนวิปัสสีทธิตัิอาสมามุระโหกาลังสโรติอุตริงอปติเวชิันโตพรหัตมโลิูปิมุโหติ เมตายะพิกเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะระหุลีกตาญาณีกตายะวัตถุกตาะอนุติตายะปริจิตายะสุสมารถายะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอัติอโนทิโสพระนามิเตาเจโตวิมุตติอัติโอทิโสพระนามิเตาเจโตวิมุตติอัติทิสาพระนามิเตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิอโนทิโสพระนามิเตาเจโตวิมุตติกติหาการิหิ โอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติปฏิหาการิหิติสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการิหิตโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหาการิหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติทัศหาการิหิติสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตตาเมหิตปัญจหาการิหิตโนทิโสพระนาเจตออนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสตตาอเวลา สัพเพสัตตาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีตนังเปริหะรันตุสัพเพปานาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตังเปริหะรันตุสัพเพปูตาอเวลาพยาปชาอนิคาสุข um ีตังเปริหะรันตุสัพเพปุคลาอเวลาพยาปชาอนิคาสุข um> ีตังเปริหะรันตุสัพเพอัตาภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตังเปริหะลันตุติอิเมหิปัญจหากาเรหิอนุทิโสพระนามตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิสตาหากาเลหิเอาทิโสพระนาเมตตาเจตโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวลาพยาปชานีคาสุข oui ีตนังเปรหะลันตุสัพเพปุริสาเอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพอริยาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพอนาริยาเอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพเทวาเอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพมนุษะอาเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังเปรหะลันตุ สพเวนิปฏิกาเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพริหัรันตุติอเมหิสตหาการิหิโอทิโสพระนาเมตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทัสหาการิหิทิสาพระนาเมตาเจโตวิมุตติสเภปุรัติมายะทิสายัสตา An เวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระหัรันตุสัเภปฏิมายะทิสายาสตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพริหัรันตุสัภอุตรายะทิสายาสตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตระงนัริหะลันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาประชานิคาสุขีตระงนัริหะลันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังเริหะลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังเริหะลันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาประชา อนิคาสุขีตนักริหะลันตุสัเพเหติมายะทิสายะสตาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนักริหะลันตุสัเพอุปริมายะทิสายะสตาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนักริหะลันตุสัเพุรัติยายะทิสายะบานาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนักริหะลันตุสัเพปัชิมายะทิสายะบานาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนักริหะลันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวลาพยาปะชาณีคาสุขีตระหนักริหะลันตุสัพเพทักขีนายะทิสายะปานาอเวลาพยาปะชาณีคาสุขีตนักริหะลันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปะชาณีคาสุขีตนักริหะลันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปะชาณีคาสุขีตนักริหะลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปะชาอนีคาสุขีตระงนัริหะลันตุ สัพเพทัคินายะอนุท mm ิสายะปานาเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตัณห์พระหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาเวลาพยาปชาอณีคาสุขีตัณหงพระหะลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตัณหงระหะลันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะปูตาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตัณหงพระหะลันตุ สภเปฏิมายะทิสายะภูตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังหปรหะรันตุสัภเอุตรายะทิสายะภูตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังหปริหะรันตุสพเทกินายะทิสายะภูตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังหปรหะรันตุสพเปุรติมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังหปรหะรันตุสัภเปฏิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังหปรหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาณีคาสุขีตะนักริหะรันตุสัพเพทักขีนายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาณีคาสุขีตะนักริหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาณีคาสุขีตะนักริหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาณีคาสุขีตะนักริหะรันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาณีคาสุขีตะนักริหะรันตุ สัพเพปัติมายะที่สายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตัณห์ปริหาลันตุสัพเพอุตรายะที่สายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตังห์ปริหาลันตุสัพเพทขีนายะที่สายะปุคลาอเวลาพยาปชาอานีคาสุขีตังห์ปริหาลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอานีคาสุขีตังห์ปริหาลันตุสัพเพปัติมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชา อนิคาสุขีตนักริหะรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุกลาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตระงนักริหะรันตุสัพเพทขีนายะอนุทิสายะปุกลาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนักริหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนักริหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนักริหะรันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาณีคาสุขีตัณหรปะหาลันตุสัพเพปัฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาณีคาสุขีตัณหรปะหาลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาณีคาสุขีตัณหรปะหาลันตุสัพเพทคินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาณีคาสุขีตัณหรปะหาลันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนัปริหะลันตุสัพเพปติมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหะลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนัปริหะลันตุสัพเพทคินายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหะลันตุ สัพเพเหติมายะที่สายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอภพยาปชาานิคาสุขีตรังนัริหะลันตุสัพเพอุปริมายะที่สายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาภิยาปชาอานิคาสุขีตนังเัริหะลันตุสัพพาปุรัติมายะที่สายะอิธิโยอเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังนกริหะลันตุสัพพาปชิมายะที่สายะอิธิโยอเวลาภิยาปชาานิคาสุขีตรังนักริหะลันตุ สภาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาประชานีคาสขีตนังปรหะลันตุสัภาทักขินายะทิสายะอิติยโยอเวลาพยาประชานีคาสขีตนังปรหะลันตุสภาปุรัติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาประชานีคาสขีตนังปรหะลันตุ สภาปฏิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังพระหะลันตุสภาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังพระหะลันตุสภาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังพระหะลันตุสัภาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังพระหะลันตุสภาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาประชา อ,อนิคาสุข pues mm ีตะนัปริหะลันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพิยาประชาอนิคาสุขีตะนัปริหะลันตุสัพเพปัชมายะทิสายะปุริสาอเวลาพิยาประชาอนิคาสุขีตะนัปริหะลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาพิยาปชาอนิคาสุขีตะนัปริหะลันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาพิยาประชาอนิคาสุขีตะนัปริหะลันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตังปริหะตันตุสัพเพปัติมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตังปริหะตันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตังปริหะรันตุสัพเพทักินายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตังปริหะรันตุ ส, h h สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตัณห์ปริหะลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตัณห์ปริหะลันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอริยาเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตัณห์ปริหะลันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอริยาเวลาพยาประชานีคาสุขีตังห์ปริหะลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตัณห์ปริหะลันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังพระหันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังพระหันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังพระหันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังพระหันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะ อร de ิยาอเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตังห์พระหันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตังห์พระหันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตังห์พระหันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตังห์พระหันตุสัพเพปัชิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตังหรพระหันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตะนักริหะรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนริยาอเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตะนักริหะรันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตะนักริหะรันตุสัพเพปทิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตะนักริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาประชาอนิการสุขีตะนักริหะลันตุสัพเพทักินายะอนุทิสายะอนาริยาเอเวลาพยาประชาอนิการสุขีตะนักริหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาประชาอนิการสุขีตะนักริหะลันตุสัพเพอุปริมายะทิศายะอนาริยาเอเวลาพยาประชานิการสุขีตะนักริหะลันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตะนังพระลันตุสัพเพปฏิมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตนังพระลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตนังพระลันตุสัพเพทกีนายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตนังพระลันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพปติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพทกินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังเปรหะลันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวะเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตนังพรหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวะเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพปุริตมายะทิสายะมนุษย์เวลาพยาประชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพปชิมายะทิสายะมนุษย์เวลาพยาประชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุษย์เวลาพยาประชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุ สัพเพทักขีนายะทิสายะมนุษสาอเวลาพยาประชาอานิคารสุขีตะนักริหะลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะมนุษสาอเวลาพยาประชาอานิคารสุขีตะนังกริหะลันตุสัพเพปฏิมายะอนุทิสายะมนุษสาอเวลาพยาประชาอานิคารสุขีตะนังกริหะลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุษสาอเวลาพยาประชาอานิคารสุขีตะนังกริหะลันตุสัพเพทักขีนายะอนุทิสายะมนุษสาอเวลาพยาประชา อนิคาสุขีตระงนัริหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตะหนักริหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตระหนักริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตระงนัริหะรันตุสัพเพปัิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตระงนัริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาเอเวลาพยาประชาอานีคาสุขีตระหนักระหะรันตุสัพเพทักินายะทิสายะวินิปติกาเอเวลาพยาประชาอานีคาสุขีตะนักริหะรันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะวินิปติกาเอเวลาพยาประชาอานีคาสุขีตะนักริหะรันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะวินิปติกาเอเวลาพยาประชาอานีคาสุขีตะหนักริหะรันตุ S.> สัพเพอุตรายะอนุทิศายะวินิปติกาอาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนังเปริหะลันตุสัพเพทักินายะอนุทิศายะวินิปฏิกาอาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังเปริหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปติกาอาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังเปริหะลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตะนังเริหะลันตุ อิเมหิทัหหกาเรหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตต uh ิสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัชเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวิวัชเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทานีนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุพิโนโหอนตุ มาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัตหาการิหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังทำมังเจตยติติเจโตสัพพะพยาปาทะปริยุทธาเนหิมุจจะติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพัมมะวิหาระภาวนานิทิตา บทที่19เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิพยาโสกัปปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังคุณยสัมปทานสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติกสิทธิยาทานังททันตุสัทายะสีลังละขันตุสัพพธาภาวนาพิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาขตา บทที่20สัพเพพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสพโสสัพเพพุทธาพระลัตปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสพโสสัพเพพุทธาพระลัตปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสพโสสัพเพพุทธาพระลักปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสพโสสัพเพพุทธาพระลัตปตาปเจกานันจะยังพลัง อารหันตานจะเตเชนะรับกันพันธามิสัพพโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระตนะไตรด้วยการสาธยายบทสวดมนต์สูตพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอํานวยโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอเศรษฐีเหรียญยอเศรษฐีเหรียญไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสาเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้องถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตสัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่อปศกและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมาฐานเกิดปัญญาญาและเจริญด้วยเจตุรพิทธพรชัยทั้ง4ี่ คืออายุวนณสุขะพละเธอขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน